สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี และสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มฟุตบอลเจ็ดคู่เน้นๆนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์นะครับขอสรุปผลงานในกลุ่ม วี ไอ พี กันก่อนนะครับให้ไว้เป็นบอลเต็งสี่บินสเต็ปสองบินนะครับ สำหรับบินแรกนะครับให้แนวทางไปที่ต่อนิวคาสเซิลนะครับผลประกอบการคู่นี้นิวคาสเซิลนะครับเอาชนะเชฟฟิลด์ได้ห้าประตูต่อหนึ่งบินนี้บวกเต็มข้อ บินต่อไปนะครับให้แนวทางไปที่แอตมาดริดนะครับผลประกอบการคู่นี้แอตมาดริดนะครับเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปได้ สามหนึ่ง บินนี้บวกเต็มข้อบินต่อไปนะครับให้แนวทางไปที่เฟเนบาเช่ในครึ่งแรกนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเฟเนบาเช่นะครับเอาชนะเบซิตัสไปได้ หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกนะครับบินนี้บวกเต็มข้อส่วนอีกหนึ่งบินนะครับให้แนวทางไปที่สูงคู่ของบาเน็ตนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับยิงไม่เกินกำแพงนะครับบินนี้กินครึ่งเดียวนะครับส่วนชุดโครงการสามสองบินนะครับไม่ทำให้พี่ๆในกลุ่มต้องผิดหวังนะครับแต่กันกระจุยกระจายนะครับสำหรับชุดโครงการนะครับสรุปแล้วนะครับบิน วี ไอ พี ที่ให้ไว้ทั้งหมดนะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน วี ไอ พี นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้าร่วมครอบครัวผมแล้วนะครับจะได้ตัวเน้นตัว วี บอลชุดโครงการดีๆนะครับแถมผมยังรันบอลสดให้พี่ๆตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับจัดมาให้เจ็ดคู่เน้นๆนะครับสำหรับในคู่แรกบาร์เซโลน่านะครับเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียนะครับคู่นี้ร่วมทายสกอร์กันได้เหมือนเดิมนะครับกติกาเหมือนเดิมเลยนะครับใส่แฮชแท็กทีเด็ดทอมมี่นะครับตามด้วยผลสกอร์กันเข้ามาในใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ทายถูกนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับเข้ามารับของรางวัลกันได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ คู่ที่สองซินเคบอกเจอกับมิทินแลนด์คู่ที่สามมอนบี้เจอกับคามาคู่ที่สี่เจนัวเจอกับกายาลี่คู่ที่ห้าเปตันเจอกับเลสเตอร์คู่ที่หกแชมร็อตโรเวอร์เจอกับดอเฮดาส่วนคู่สุดท้ายอามาโดล่าเจอกับฟาเลนเซ่นะครับ ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์นะครับฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางและทัศนะดีๆนะครับและเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องทีเด็ดทอมมี่ช่องนี้กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับจะพาพี่ๆไปลุยศึกลาลีกาสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองนะครับ มาดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับเจ้าบ้านบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่สามแข่งไปสามสิบสองนัดชนะยี่สิบเอ็ดเสมอเจ็ดแพ้สี่แต้มมีเจ็ดสิบแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียนะครับอยู่อันดับที่แปดนะครับแข่งไปสามสิบสองนัดชนะสิบสามเสมอแปดแพ้สิบเอ็ดแต้มมีสี่สิบเจ็ดแต้มนะครับ ส่วน Head to Head ใน ห้า นัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆนะครับเอาชนะบาเลนเซียไปได้ถึง สี่ นัดเสมอไป หนึ่ง นัด โดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับบาร์เซโลนานะครับทำเงินจากบาเลนเซียได้ สอง นัดเสียไป สอง นัดเจ๊าไป หนึ่ง นัด จบเกมสูงไป สอง จบเกมต่ำไป สาม มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของบาร์เซโลนานะครับห้านัดหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับปารีสไป สี่หนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของบาร์เซโลนานะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ สอง นัดเสียไป สาม นัด จบเกมสูงไป สาม จบเกมต่ำไป สอง มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของบาเลนเซียนะครับห้านัดหลังสุดชนะ สอง แพ้ สาม นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนโอซาซูน่าเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของบาเลนเซียนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ สอง นัดเสียไป สาม นัด จบเกมต่ำไป สี่ จบเกมเจ๊าไป หนึ่ง นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้เจ้าบ้านบาร์เซโลนาเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ราคา สอง เปิดมาให้ หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้าขีดสาม ราคา สอง เปิดมาให้ สาม นะครับ มาดูที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนลงเตะนะครับเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยเกมนี้นะครับจะไม่มีอเลฮานโดบาลเดและกาบีนะครับที่ยังไม่พร้อมรวมไปถึงกองกลางตัวหลักอย่างแฟรงกี้เดยองนะครับที่บาดเจ็บเข้ามาทำให้เกมนี้นะครับจะดันอันเดียสคริสเตนเซนนะครับขึ้นมายืนเป็นกลางแทนนะครับส่วนการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีลามินยามานนะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับราฟินญานะครับเป็นสามประสานแดนหน้านะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียนะครับยังคงไม่พร้อมใช้งาน สอง แนวรับอย่างมุตตาดิกาบีนะครับกับโคเซกายานะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแต่ข่าวดีเนี่ยจะได้กองหน้าอย่างโรมันยาเรมชุกนะครับจะสลัดคาบเดี้ยงนะครับกลับมาเป็นตัวเลือกได้อีกครั้งนะครับส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับวางอูโกโดโรนะครับกับอังเดโรเมต้านะครับลงลุ้นสกอร์ในแดนหน้านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับบาเลนเซียเนี่ยแม้จะยังทุ่มเททุกนัดที่เหลือนะครับเพราะมีลุ้นไปทั่วยุโรปนะครับแต่การที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งพ่ายคาบ้านต่อเรอัลเบติสไป สองหนึ่ง นะครับดูแล้วนับเสียความมั่นใจอยู่ไม่น้อยนะครับขณะที่เกมนอกบ้านเนี่ยต้องยอมรับว่าบาเลนเซียทำได้ดีมากๆนะครับเมื่อมองจากช่วงที่ผ่านมานะครับแม้ว่าราคาเนี่ยจะต้องลุ้นนะครับให้บาร์เซโลนานะครับต้องชนะขาดนะครับแต่เชื่อว่าเกมนี้นะครับมีโอกาสนะครับหวังผลได้แน่นอนนะครับวันนี้นะครับฟันธงให้บาร์เซโลนานะครับชนะที่ สองศูนย์ จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาพี่ๆไปลุยศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างซิงเคบอกนะครับเปิดบ้านเจอกับมิทินแลนด์นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านซิงเคบอกนะครับอยู่อันดับที่หกแข่งไปยี่สิบสองนัดชนะแปดเสมอสามแพ้สิบเอ็ดแต้มมียี่สิบเจ็ดแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนมิทินแลนด์นะครับอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งไปยี่สิบสองนัดชนะสิบห้าเสมอสามแพ้สี่แต้มมีสี่สิบแปดแต้มนะครับ ส่วน Head to Head ใน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่นะต้องบอกว่าซินเคบอกเนี่ยเวลาเจอกับมิทินแลนด์นะครับทำผลงานไม่ดีเลยนะครับเอาชนะมิทินแลนด์ไม่ได้เลยนะครับเสมอไปสองนัดแพ้กับมิทินแลนด์ไปถึงสามนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยซินเคบอกนะครับเปิดบ้านแพ้กับมิทินแลนด์ไปถึง สี่หนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับซินเคบอกนะครับทำเงินจากมิทินแลนด์ได้หนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของซิงเคบอกนะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับนอร์เจลแลนด์ไป หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของซิงเคบอกนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสียไปสามนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสอง มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของมิทินแลนด์นะครับห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สามนัดแพ้ไปสองนัดนัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนบอนบี้ ไอ เอฟ นะครับแพ้ไป สองหนึ่ง ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของมิทินแลนด์นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสาม ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนมิทินแลนด์เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับ มาดูที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านซินเคบอกเนี่ยในนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายโคเปนเฮเกน สองศูนย์ ในลีกนะครับสำหรับความพร้อมของทีมนะครับยังคงไม่สามารถใช้งานนิโคลัสลาเซนนายทวารมือหนึ่งนะครับกับอังเดียสโพรเซนนะครับแนวรับวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับซึ่งกอดคอกันเดี้ยงนะครับคาดว่านิวเซนเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบการเล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง โดยมีอเล็กซานเดอร์ลินนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนมิทินแลนด์นะครับเพิ่งจะบุกพ่ายกับบอนบี้ไป สองหนึ่ง ในลีกช่วงสุดสัปดาห์นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับจะไม่มีชื่ออารันซิมซีนะครับเปาลินโยกับมาโลนี่นะครับสามแข้งเดี้ยงที่ยังไม่หายดีนะครับคาดว่านะครับในวันนี้เตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สี่ สี่ สอง โดยมีชอกุนซอนกับฟานกูลินโยนูนะครับควงคู่กันล่าสกอร์ในแดนหน้านะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับแม้ว่าทีมเยือนมิทินแลนด์นับจะฟอร์มออกทะเลหนักพอสมควรในช่วงนี้นะครับสถานการณ์ลุ้นแชมป์เนี่ยที่จะพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะบอนบี้เนี่ยเหมือนจะไม่รอแล้วนะครับแน่นอนว่าต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับและต้องจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพื่อ comeback ให้ได้ไวที่สุดนะครับสอดคล้องกับเจ้าบ้านซีเคบอกนะครับหลังอันดับบ๊วยของกลุ่มแชมป์อยู่นี้นะครับและมาพร้อมกับผลงานไร้ชัย สิบสี่ หนท้ายในลีกนะครับและปาชัยไปถึง สิบ ครั้งนะครับแถมโดนยิงไปถึง ยี่สิบแปด ประตูนะครับไม่แปลกนะครับที่พวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นตัวแจกแต้มนะครับเหมือนที่ใครๆหลายคนบอกไว้นะครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมนะครับแนะนำนะครับอยู่ต่อนะครับที่มิทินแลนด์นะครับชนะที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สองหนึ่ง จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาพี่ๆไปลุยศึกสวีเดนออสเวนคานนะครับเป็นคู่ระหว่างมอนบี้เปิดบ้านเจอกับคลาวมานะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับ ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านมอนบี้เนี่ยอยู่อันดับที่แปดนะครับแข่งไปห้านัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองแต้มมีเจ็ดแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคลาวมานะครับอยู่อันดับที่สิบหกนะครับแข่งไปห้านัดชนะหนึ่งแพ้สี่แต้มมีสามแต้มนะครับ ส่วน Head to Head ใน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับมอนบี้เนี่ยเอาชนะคราวมาได้ถึง สอง นัดนะครับเสมอกันไป สอง นัด แพ้กับคราวมาไป หนึ่ง นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยมอนบี้นะครับออกไปเยือนคราวมาเอาชนะได้ สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับมอนบี้นะครับทำเงินจากคราวมาไปได้ สาม นัดเจ้าไป หนึ่ง นัด จบเกมสูงไป หนึ่ง จบเกมต่ำไป สอง จบเกมเจ้าไป หนึ่ง นะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของมอนบี้นะครับห้านัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับโซน่าไป หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับที่ลงเล่นในบ้านของมอนบี้นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ หนึ่ง นัด เสียไป หนึ่ง นัด เจ้าไป หนึ่ง นัด จบเกมสูงไป สอง จบเกมต่ำไป หนึ่ง นะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของคราวมากันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะ สอง แพ้ สาม นัดล่าสุดออกไปเยือนเอลฟ์บอกเอาชนะได้ สองหนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของคราวมานะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ หนึ่ง นัด เสียไป สาม นัด จบเกมสูงไป สาม จบเกมต่ำไป หนึ่ง นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมอนบี้เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ราคา สอง เปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า ราคา สอง เปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับ มาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างมอนบี้เนี่ยจะไม่มีอดัมแพทเทอร์สันกองกลางที่เดี้ยงยาวนะครับอย่างไรก็ตามนับที่เหลืออยู่ในสภาพพร้อมเล่นนะครับตามระบบ สาม สี่ สาม สามประสานกองหน้าจะใช้เป็นวิกตอร์กุปตัสสันยาคอบเบิร์กแล้วก็เซดี้ยักเน่นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคลาวมานะครับจะไม่มีชื่อโยฮันคลาสันนะครับกองกลางที่มีอาการบาดเจ็บนะครับน่าจะต้องพักยาวตลอดหน้าร้อนนี้นะครับขณะที่คาวกุปตัสสันนะครับแล้วก็เมอร์คลาวเบิร์กเนี่ยและโรเบิร์ตโกยานี่นะครับกองกลางต้องรอเช็คความฟิตทั้งหมดนะครับตามระบบ สี่ สาม สาม นะครับสามประสานกองหน้าจะใช้เป็นยาคอบเทนสคอฟนะครับที่ทำไปแล้วสองประตูนะครับแล้วก็ดีโนอิสตาโมวิชนะครับและอับดุลลัมมากาซี่นะครับที่จะลงบู๊ในเกมนี้นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับตามฟอร์มเนี่ยยังคงเป็นมอนบี้นะครับที่ดีกว่าเยอะนะครับแม้ล่าสุดจะพ่ายมานะครับนัดนี้เจอกับคราวมานะครับที่ดูไม่มีสภาพนะครับน่าจะเป็นเกมที่มอนบี้เนี่ยเรียกฟอร์มกลับมาได้นะครับวันนี้ฟันธงให้มอนบี้นะครับชนะที่ สองศูนย์ จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาพี่ๆไปลุยศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างเจนัวเปิดบ้านเจอกับกายาลีนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเจนัวนะครับอยู่อันดับที่สิบสองแข่งไปสามสิบสามนัดชนะเก้าเสมอสิบสองแพ้สิบสองแต้มมีสามสิบเก้าแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนกายาลีนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับแข่งไปสามสิบสามนัดชนะเจ็ดเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบห้าแต้มมีสามสิบสองแต้มนะครับ ส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่าเจนัวเนี่ยทำผลงานได้ดีเลยนะครับเอาชนะกายาลีไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดและแพ้ให้กับกายาลีไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเจนัวนะครับออกไปเยือนกายาลีนะครับแพ้กับกายาลีไป สองหนึ่ง ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเจนัวนะครับทำเงินจากกายาลีได้สองนัดเสียไปสองนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสาม มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของเจนัวนะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับลาซิโอไป หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของเจนัวนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสียไปสี่นัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ้าไปหนึ่งนะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของกายารี่นะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนอินเตอร์มิลานเสมอไป สองสอง นะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของกายารี่นะครับทำเงินจากคู่แข่งไปสามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสาม ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้เจ้าบ้านเจนัวเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้สองนะครับ มาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับเจ้าถิ่นเจนัวนะครับภายใต้การทำทีมของอัมเบโตจิราดิโนนะครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวนะครับส่วนสภาพความพร้อมของเกมวันนี้นะครับตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆนะครับแต่ที่เพิ่มเข้ามานะครับคือข่าวดีนะครับเพราะจะได้กองกลางอย่างวิตินยานะครับหายเจ็บกลับมาฟิตทันนะครับเป็นตัวเลือกให้กับทีมอีกครั้งนะครับด้านการจัดทัพนะครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง แดนกลางจะวางเป็นอัลเบิร์ตกุดมุนสันนะครับมิลานบาเดลนะครับเมาเทนเฟนดุปนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนสองหัวหอกแดนหน้าอย่างมาเตโอโรเตกีนะครับกับคาเลบเคคูบานนะครับที่จะลงล่าตะข่ายนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนกายาลีนะครับภายใต้การทำทีมของเคลาดิโอลานิเอลีนะครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวนะครับส่วนสภาพความพร้อมตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆนะครับแต่ที่เพิ่มเข้ามาคือจะเสียกองหน้าอย่างซิโตรูวุมโบนะครับที่ติดโทษแบนนะครับจากการสะสมเหลืองครบโควต้านะครับด้านการจัดทัพจะมาในระบบ สาม ห้า สอง แดนกลางจะวางเป็นมาเตโอปราดีนะครับกับอิบราฮิมซูเรมานานะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนสองหัวหอกแดนหน้าอย่างจารุก้าเตกาโน่นะครับแล้วก็เอลดอร์ซามูรูดอฟนะครับที่จะ ลงล่าตะข่ายร่วมกันในเกมวันนี้นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับกับเรทราคาเปิดมาให้ฝั่งเจ้าบ้านเป็นต่อปอปานะครับแนะนำอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่านะครับเนื่องจากทั้งคู่ผลงานย่ำแย่พอกันนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวนะครับแถมอันดับในตารางเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกันด้วยนะครับเกมนี้นะครับเลยมองว่าน่าจะสู้กันได้อย่างสูสีนะครับและน่าจะจบเจ้าแบ่งแต้มกันไปนะครับมีโอกาสที่สูงมากๆนะครับฉะนั้นนะครับเกมนี้อยู่รองที่กายาลี่นะครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับฟันธงนะครับให้กายาลี่เสมอที่ สองสอง จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาพี่ๆไปลุยศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างเปตันนอร์ทเอ็นนะครับเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านเปตันเนี่ยอยู่อันดับที่สิบนะครับแข่งไปสี่สิบสี่นัดชนะสิบแปดเสมอเก้าแพ้สิบเจ็ดแต้มมีหกสิบสามแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับแข่งไปสี่สิบสี่นัดชนะสามสิบเสมอสี่แพ้สิบแต้มมีเก้าสิบสี่แต้มนะครับ ส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะต้องบอกว่าเจ้าบ้านเปตันเนี่ยทำผลงานไม่ดีเลยนะครับไม่เคยเอาชนะเลสเตอร์ได้เลยนะครับเสมอไปได้สองนัดนะครับและแพ้ให้กับเลสเตอร์ไปถึงสามนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยเป็นเลสเตอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะเปตันไปได้ สามศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะเปตันนะครับทำเงินจากเลสเตอร์ได้หนึ่งนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสอง มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของเปตันนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับนอริชซิตี้ไป หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของเปตันนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสองนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสอง มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับห้านัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสี่โดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนพีมัตอาไกนะครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเลสเตอร์นะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสาม ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้ทีมเยือนเลสเตอร์เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ราคาสองเปิดมาให้หนึ่งนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้าสาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับ มาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านเปตันนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานโกเมโอนิลนะครับแล้วก็ทอยพารอสนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับด้านการจัดทัพจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง คู่กองหน้าจะใช้เป็นอามิลริสกับเชสอีแวนนะครับโดยมีบ๊อบบี้แบร์ดี้นะครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์นะครับของกุนซือวิเชนโซมาเลสกานะครับเพิ่งจะเปิดลังและยำเซาท์แฮมป์ตันได้ ห้าศูนย์ ในลีกนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับนั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดเนี่ยอยู่กันครบเครื่องนะครับคาดว่ามาเลสกานะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเจมี่วาร์ดี้นะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้คีแนนดิวบิลี่ฮอลล์นะครับคอยสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ตรงกลางนะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นเปรตันเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับสองเกมหลังเนี่ยในรายการนี้นะครับเอาชนะไม่ได้ทั้งสองเกมนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเลสเตอร์เนี่ยมาดีสุดๆนะครับตอนนี้สามเกมหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับจากสถิติการเจอกันนะครับเป็นทางเลสเตอร์นะครับทำได้ดีกว่านะครับกับราคาบอลเปิดมาให้ทีมเยือนเป็นต่อนะครับมองดูแล้วไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับเชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนนะครับบุกเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับฟันธงให้เลสเตอร์ชนะที่ สองศูนย์ จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาพี่ๆไปลุยศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างแชมร็อคโรเวอร์นะครับเปิดบ้านเจอกับดรอเฮดายูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านนะครับแชมร็อคโรเวอร์เนี่ยอยู่อันดับที่สามนะครับแข่งไปสิบสองนัดชนะห้าเสมอห้าแพ้สองแต้มมียี่สิบแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนดรอเฮดานะครับอยู่อันดับที่เก้านะครับแข่งไปสิบเอ็ดนัดนะครับชนะสองเสมอห้าแพ้สี่แต้มมีสิบเอ็ดแต้มนะครับ ส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับแชมร็อคโรเวอร์เนี่ยเอาชนะดอเฮดาได้หนึ่งนัดเสมอกันไปสามนัดและแพ้ให้กับดอเฮดาไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นแชมร็อคโรเวอร์นะเปิดบ้านเอาชนะดอเฮดาได้ ห้าศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับแชมร็อคโรเวอร์นะครับทำเงินจากดอเฮดาได้หนึ่งนัดเสียไปถึงสี่นัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสาม มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของแชมร็อคโรเวอร์นะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสามนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับกาเวไป หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของแชมร็อคโรเวอร์นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของดอเฮด้านะครับห้านัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอไปสองแพ้ไปสามนัดล่าสุดออกไปเยือนโบฮีเมียนนะแพ้ไป หนึ่ง ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของดอเฮดานะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ สาม นัดเสียไป สอง นัด จบเกมสูงไป สอง จบเกมต่ำไป สาม ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้แชมร็อคโรเวอร์เป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ราคา สอง เปิดมาให้ หนึ่งจุดห้า สอง นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สาม ราคา สอง เปิดมาให้ สองจุดห้า สาม นะครับ มาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านแชมร็อคโรเวอร์เนี่ยสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับโดยตัวหลักอย่างเกโรแฮมบูกนะครับอารอนกีนี่และดาราดเบิร์นยังพร้อมลงสนามช่วยทีมเหมือนเดิมนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนดอร์เฮด้านะสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับโดยตัวหลักเนี่ยยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นวาเรนเดวิสออยซินกาลเกอร์นะครับและอดัมโฟเร่นะครับที่จะลงช่วยทีมอยู่เหมือนเดิมนะครับมาดูที่ทัศนะของคู่นี้นะครับแชมร็อคโรเวอร์เนี่ยเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางนะเก็บชัยชนะไปได้ สี่จากห้า นัดนะครับวันนี้เลยแนะนำให้เชียร์นะครับแชมร็อคโรเวอร์ที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับฟันธงให้แชมร็อคโรเวอร์ชนะที่ สองศูนย์ จัดไป คู่สุดท้ายนะครับจะพาพี่ๆไปลุยศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างอามาโดร่าเปิดบ้านเจอกับฟาเรนเซ่นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองสิบห้านะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอามาโดร่าอยู่อันดับที่ สิบห้า นะครับแข่งไป สามสิบ นัดชนะ หก เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบสาม แต้มมี ยี่สิบเก้า แต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเฟเรนเซ่นะครับอยู่อันดับที่ สิบสอง แข่งไป สามสิบ นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบห้า แต้มมี สามสิบเอ็ด แต้มนะครับ ส่วน Head to Head ใน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านอามาโดร่าเนี่ยเอาชนะเฟเรนเซ่ได้ หนึ่ง นัดนะครับและเสมอกันไปถึง สาม นัดและแพ้กับเฟเรนเซ่ไป หนึ่ง นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอามาโดร่านะครับทำเงินจากเฟเรนเซ่ได้ถึง สี่ นัดเสียไป หนึ่ง นัดจบเกมสูงไป สาม จบเกมต่ำไป สอง มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของอามาโดร่านะครับห้านัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับลิโออาร์ไป สองสอง ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของอามาโดร่านะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ สาม นัดเสียไป หนึ่ง นัดเจ้าไป หนึ่ง นัดจบเกมสูงไป สาม จบเกมต่ำไป หนึ่ง จบเกมเจ้าไป หนึ่ง นะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเฟเรนเซ่นะครับห้านัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอไป หนึ่ง นัดแพ้ไป สี่ นัดนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนวิตอเรียกิมาไลนะครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับของเฟเรนเซ่นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ สาม นัดเสียไป สอง นัดจบเกมสูงไป สาม จบเกมต่ำไป หนึ่ง จบเกมเจ้าไป หนึ่ง นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้เจ้าบ้านอามาโดล่าเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ราคา สอง เปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า ราคา สอง เปิดมาให้ สอง สองจุดห้า นะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนับเจ้าบ้านอามาโดล่านะครับจะไม่มีกุสตาโวเฮนริกนะครับแล้วก็ดิเอโก้ฟอร์เซนกานะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับส่วนการจัดทัพนะครับจะมาในระบบ สามสี่สาม จะใช้อังเดรุยยังเป็นกำลังหลักสำคัญนับแนวรุกโดยจะยืนคู่กับเลอันโดชาบาโรดิโกปินโย กองกลางจะใช้เป็นโรนิลบุสกานะครับแล้วก็เดโอคอเดโรนะครับเดินเกมร่วมกันนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเฟเรนเซ่เนี่ยจะมีแค่ลุยฟิลิปเป้นะครับผู้รักษาประตูสำรองแค่รายเดียวเท่านั้นที่เจ็บนะครับแถมยังมีข่าวดีเมื่อจะได้บูโน่ดูอาเต้มัตเชอุสโอดิเวล่านะครับจะกลับมาลงประจำการได้อีกครั้งนะครับส่วนการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับและจะได้เบนฟิก้านะครับแล้วก็ฟาบิโออิตาดิโลนะครับห้องเครื่องตัวเก่งเนี่ยพร้อมทำเกมเช่นเดิมนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเจอกันทีไรนะครับออกเสมอตลอดนะครับช่วงหลังๆนะครับแต่เกมวันนี้เจ้าบ้านเนี่ยมีลุ้นเอาชนะนะครับเพราะฟอร์มภาพรวมเนี่ยถือว่าดูดีนะครับโดยเฉพาะในรังห้าเกมหลังสุดเก็บได้ไปถึงแปดแต้มนะครับและแพ้ให้กับริดบอนแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนฟาเรนเซ่เนี่ยอ่อนเกมนอกบ้านนะครับห้าทิปหลังสุดนะครับเก็บได้แต้มเดียวนะบอลมีปัญหานะครับนอกบ้านเกมนี้แรงจูงใจก่อนเกมเนี่ยอามาโดล่านะครับมีสูงด้วยนะครับและในรังแบบนี้อีกด้วยยังไงก็ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับวันนี้ฟันธงให้เจ้าบ้านอามาโดล่านะครับชนะที่ สองศูนย์ จัดไป แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มให้เจ็ดคู่เน้นๆนะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ด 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 นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้มาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ